สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าเต้าหู้ก้อนทุกคนนะครับ วันนี้กลับมากับ FEZ อีกแล้วครับท่านผู้ชม ไป ตอนนี้เกมดำเนินไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนผมเข้ามานะ เออ คิดว่าเกมอาจจะจบในเร็วนี้ก็คือจบเนี่ยในความหมายก็คือว่าอาจจะไม่ใช่เป็นการเก็บคิ้วจนครบนะครับ แต่คิดว่าคือเป็นการเปิด เปิดไอ ประตูนะครับ ให้ครบคิดว่านะ เพราะจะให้ผมมาเก็บคิ้วทั้งหมดนี่ผมว่าผมผมผมตายก่อนแน่เลย โอเค เดี๋ยวเราดูแมปก่อน อ้อ เตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับผม หากใครที่ดูแล้วปวดหัวปวดตานะครับ ให้ทำการหยุดพักก่อนนะครับผม อ่า นะ แล้วค่อยกลับมาดูใหม่นะครับ หรือไม่ก็ดูเป็นจอเล็กเอานะครับ จะโอเคกว่า หรือไม่ก็ไม่ต้องดูเลยนะครับ ฟัง ฟังอย่างเดียวพอ นะ <laughs> โอเค เรา ผมว่าผมจะไป ตรงนี้ก่อน นี่นี่นี่ข้างๆเนี่ย นี่นี่นี่ฮะ ตรงนี้มันจะไปได้อีก สามที่นะครับ ที่ผมยังไม่ได้เปิด อ่ะ โอเค ไป ลุยกันเลย อืม ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้นานอีกแล้วเหรอ ทุกครั้งที่บอกก็ไม่ได้เล่นนานทุกครั้ง อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแก้ปริศนาตัวนี้ด้วยกัน ก่อนอื่นต้องหาทางขึ้นไปก่อน เออ ทางนี้นี่ อืม โดนตี ชึบ ชึบ มาทางนี้ นี่เกาะ แล้วก็โดดไปเลย อันนี้เนี่ย คือก่อนหน้านี้ที่ผมทำนะฮะ ตรงท่อน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะแวะไปเปิดตรงท่อน้ำอยู่ คือผมทำผิด เว้ยทุกคน คือผมดูลูกศรเนี่ยในแนวนี้ แต่ว่าคือเราต้องเอาไอ้ ไอ้แท่งเนี่ย ไอ้แท่งนี้นะ พลิกให้เป็นแนวนอนก่อนแล้วค่อยทำถึงจะถูก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น ซ้าย ต่อด้วยหมุนขวา ขวาต่อด้วยหมุนซ้าย ขึ้น กระโดด ลง หมุนขวา หมุนขวา นี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนแรกคือผมก็ไม่คิดเลยหรอก แต่พอตอนตัดปุ๊บเราก็คิดได้ว่า เออว่าทำไม ทำไมหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยเราดูเป็นแนวเอียง แต่ภาพอื่นดูเป็นแนว แนว แนวตั้งเฉย อ่า เปิดมาละ มีอะไรเอ่ย โอ้ อ๋อ มองไม่ได้แฮะ อืม อ่า สามารถ control water ได้ อ๋อ เออ ไม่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 สิ ต้องเอาลงสิ ใช่ พอข้างบนมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ประตูหนึ่งอัน ไปที่ไหนเนี่ย อู้หีบ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หมุนได้ไหม มีอะไรหรือเปล่า เปิดเลย อันนี้ต้องเป็น artifact แน่นอน โอ้ ได้อะไรมาเอ่ย ตายละ ดูไม่รู้ ดูไม่รู้เรื่องฮะ โอ้ เป็นสมบัติ แผ่นสมบัติที่ขาด ก็ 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 ก็ดี ก็ดี <laughs> เออ กลับไปทางเดิมก่อน ผมมาทางไหนวะเนี่ย ทางนี้นะฮะ ต้องไปอย่างนี้ ทางนี้ นี่ได้แล้ว กลับไปเลย ทีนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับ มันจะไปได้อีกสามที่ ซึ่งสองที่ผมไม่ได้ไปว่ะทุกคน อันนี้หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ทางกลับนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย น้ำ น้ำมันลดลงด้วย อ๋อ พอน้ำลดมันก็เปิดทางข้างล่างครับ แต่ว่า แล้วผมจะขึ้น อ๋อ ขึ้นได้ ขึ้นได้ โอ้ ตกใจหมด อ่า ขึ้นได้ก็ลงมาเลย ครับเลย โอ้ เออ เจอนี่ปุ๊บ ไปไม่เป็นเลยผม ฉันลืม ใช่ แกลืม <laughs> ขอบใจมาก อันนี้มันเป็นตัวเก็บคิ้วอะไรนะ คิ้วสีแดงมั้ง ไม่ก็แอนตี้คิ้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ายากมาก ผม ผมทำไม่ได้ เมื่อกี้ไปตรงนั้นมาเหลืออีกหนึ่งจุดนะฮะที่ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวเราไปเช็คก่อน ทางนี้ เอออันนี้ อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนะ เป็นเดียวกันไหมอ่ะ อ๋อ มาอันเดียวกันเลย แต่มัน มัน มันเข้าไม่ได้นี่ ใช่ไหม ขึ้น ขวา เฮ้ย เดี๋ยวไม่สิ อันเดียวกันไหมนะ ไม่ใช่ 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 อันนี้เป็นขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ไหม ซ้าย หมุนซ้าย เอามันหายทุกคน ทำยังไงเหรอ ต้องเข้าออกประตูใหม่หรือเปล่า อ้าวทำยังไงให้มันออกมาเนี่ย อย่าบอกว่ามันโผล่มาเฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะ โอ้โหไม่ได้นะเนี่ย ไม่เป็นไร ขับตรงนี้ก่อน เจอสาเจอแต่ไม่ไม่ทันนะเมื่อกี้เมื่อกี้แคปแคปจอไม่ทัน อันนี้มาแล้ว <coughs> จะคืบหน้าไหมเนี่ยวันนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น ตอนนี้ยังยังยังหาที่ไปไม่ได้ เดี๋ยวผมว่าผมไปตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงท่อน้ำนะฮะ เพื่อไปไปไปเก็บไอ้ตรงที่เราพลาดไปตรงนั้น ก่อนหน้านี้ ท่อน้ำ ท่อน้ำอันนี้ ชวาว <laughs> ชอบเอฟเฟกต์เกมนี้จริงๆเลย อ่าถึงละ โอ้ห้องเดียวไปถึงนู่นเลย ตายละทีเนี้ยผมลืมไหมเนี่ยว่าห้องไหนเนี่ย หรือเปล่าอ่าห้องนี้แหละ โอ้เดี๋ยวทุกคนไปหนึ่งนะ อ่ะโอเคกลับมาละ คือผมจะบอกว่า บ้านผมเนี่ยมีไก่และมีหมาด้วยแต่หมาเนี่ยไม่เคยช่วยอะไรเลย เอออ่ะไหนดูซิ ขวาขึ้น เฮ้ยอย่าบัง เอ้ยไปที่อื่นเลยไป ขวา ขวาขึ้น ยังไงวะเนี่ย ขวาขึ้นซ้ายลงกระโดด หมุนซ้ายหมุนขวากระโดด ขวาขึ้นซ้าย ลงกระโดด หมุนซ้ายหมุนขวากระโดดอ่า สวยครับ ขอบคุณ สำหรับ puzzle เอ้ยเดี๋ยว โหลดเลยเหรอ เอาว่าที่ใหม่ขอสัก ผมว่า เออ น้ำคงจะร้อนน่าดู <laughs> ตัวแตกเลย <laughs> ไม่น่าลอง ไหนดูซิตรงนี้ไม่เคยมาแฮะ เด้งไหม เออ เฮ้ยทุกคนเตรียมฟังเสียงฮะ เดี๋ยวนะ ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวา ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวา อืม ขอบคุณครับ โอ้ฟังตั้งนาน คือมันมีเสียงไอ้ไอ้เนี่ยกบเออ มันมีเสียงไอ้อื่นๆนี่กลบนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วผมต้อง ใช้สมาธิ น้อง น้อง <laughs> โทษนะผมลงไม่ได้ เออลงดีๆก็จบละ เออโอเคกลับก่อน ทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ น้ำหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยน้ำมันขึ้นเรื่อยๆ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออทางไหนวะเนี่ยทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว หาทางนี้ทางนี้ทางนี้ น้องปล่อยปล่อยออกมา โอ้มีมีมีแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย มามามา ทำไมดนตรีมันน่ากลัวจังวะ เกมนี้มันไม่ใช่เกมต้องโมน่ากลัวอะไรขนาดนั้นแล้วไปไปถึงไหมเนี่ย มันต้องถึงดิวะ หมุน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  ขึ้นอะไรนั่นนั่นน่ะ อะไรไม่รู้ฮะแต่ว่า ไปก่อน อืม เอ้ย โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว หมุนด้านนี้ โอ้ยเดี๋ยว อ่าอย่างนี้ อย่างนี้ ขึ้น กระโดด กระโดดเกาะ กระโดด เกาะ กระโดด อย่าอย่าอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าดัน เอ้ย นะอย่างนี้ ยังไงต่อยังไงต่อ อันนี้ต้อง อันอันนี้อันนี้อันนี้ต้องดันเดี๋ยวเดี๋ยว ขอส่องข้างบนแป๊บ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ดันได้ไหมเฮ้ยดันไม่ได้ โอเคทุกคนรู้นะฮะ ผมว่าไอ้นี่น่าจะลอยน้ำ อืม มาสักครึ่งบล็อกเลยตกใจหมด นะผมว่าหัวเราต้องโขกไอ้แน่เลย เออ โอ้โหเริ่มใหม่ว่าแล้วจริงๆด้วย เฮ้ยเอาว่ะผม ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ยที่มาเจอ puzzle แบบนี้ชอบฮะชอบชอบมาก รู้สึกเกมแบบว่า เล่นชิวๆมาตั้งนานไปเองไปเจอนี่เลย โอ้โห เอาถึงนี่ก่อนแล้วก็หมุนทีเดียวสวย รอฮะทำได้แค่รอฮะ กระโดด ยืนขอบยืนขอบ เฮ้ยล่วงล่วง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวตัวแบนอีก เฮ้ย เฮ้ยผมว่า เอ้ยเดี๋ยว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  มันอาจจะชนก็ได้ อ่าเพื่อความชัวร์ฮะ โอ้น้องโยนหมวกเล่นละ น้องอย่าเอาหมวกไปโยนเล่นงั้น โอ้ย เอา เริ่มใหม่หมดทุกคนครับ time skip ครับผม ไป ถึงแล้ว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  กระโดด ไปเข้า เออ กว่าจะมาถึง เดี๋ยว มีกระโหลกตรงนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมีคิ้วตรงนั้น แต่ไปยังไง นี่ไง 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 โอ้มีให้ได้ด้วยสวยขอบคุณครับ เข้าไปเลย อ่า ในสุดก็ ออกจากไอ้ที่แดงๆมืดๆนี้สักที หลอนเหลือเกิน จะบอกว่าเมื่อกี้ช่วงที่ตัดไปนะฮะ ไก่บ้านผมขันน่ะ สี่ห้ารอบอะทุกคน ผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะเปลี่ยน channel ชื่อ channel เป็นไก่ขัน channel ละให้ตายเหอะให้ขันแล้วเยอะขนาดนั้น บางทีก็ขันเวอร์เกิน นะพอพอช่างเรื่องไก่ขันก่อนนะ เดี๋ยวนะ แล้วผมจะกลับยังไงวะเนี่ย ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอ่อ หมุนขึ้น ตอนนี้ไม่รู้เลยเนี่ยว่าที่ไหนจะมี อืม ดูก่อนนะฮะว่าที่ไหนจะมีคิ้วให้ผมบ้าง เพราะตอนนี้เนี่ย คิ้ว คิ้วที่ผมมีคือทั้งหมด สามสิบ สามสิบ ก้อน ผมต้องการอีกสองก้อน ต้องการ อ่า คิ้วเล็กหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนแล้วกัน ต้องการคิ้วเล็กหนึ่งแล้วก็คิ้วก้อนอีกหนึ่งนะฮะ ผมถึงสามารถเปิดประตู สามสิบสอง คิ้วได้ จะหาเจอไหมเนี่ยวันนี้ จะไปแอบเล่นนอกรอบก็ดูไม่ดีอีกนะ อืม ตรงนี้มีระฆัง ตรงระฆังไปได้สองที่ โอเค ไป เอ่อ ตรงระฆัง ตรงระฆังมัน มันตรงไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวข้างล่าง เฮ้ย น้ำมัน เฮ้ย น้ำมันลดหมดเลยเหรอ ใช่ไหมเนี่ย มันไม่มี มันไม่เคยมีประตูตรงนี้นะฮะทุกคน แสดงว่าการไปปิดน้ำตรงนู้น มันทำให้ อะไรอะเนี่ย อ้าว แล้ว ยังไงครับ ห้องเปล่าเหรอ มันต้องมีอะไรสิ <coughs> โอ้ย ขอไปฮะ เมื่อกี้ น่าจะ น่าจะห้องพัซเซิลนะฮะ แต่ว่า ผมไม่รู้วิธีแก้อะ อันนั้นไปประภาคาร โอ้ย โอ้ย เสียโดน โดนดูดเข้าไป อันนั้นไปตรงไหนนี่ อ๋อ อันนี้ไปข้างหลัง ตรงนี้แล้วมั้ง ตรงนี้มา มาที่นี่ ต้องการ ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ แต่ตรงนี้มีทางไปหนึ่งที่อ่ะทุกคน เออเอา เกือบตก ตรงนี้มีหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้ไปนะฮะ ซึ่ง อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปแล้วนะครับ ใช่ไหม อันนี้ไปแล้วนะครับ เคลียร์แล้ว ครั้นั้นต้องมีอีกหนึ่งประตูอยู่แถวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมหาแป๊บ อืม ฮ่า นี่ไง ใช่หรือไม่นะ ต้องมาแล้วแหละ ขอสัก สิบเอ็ด ล้านคิว เฮ้ย โอ้ เกือบเกือบเกือบ ตรงนี้ โอ้ มี มีสองคิวเลยเหรอ ใช่ไหม โอ้ สวย ขอบคุณครับ สำหรับ หีบ ให้ทุกคน เปิดเลย อะไรเอ่ย เฮ้ย แผนที่ เอ้ย ครบแล้วนี่ ครบแล้ว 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 โอ้ พอดีเลย ไม่รู้ว่าจะ จะ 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 ผมจะเดาถูกไหมนะ เพราะว่ามันมีรหัสตัวเลขอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมต้องเปิด เปิดโพยก่อน เพื่อดู เพื่อดูตัวเลขนะฮะ ไม่งั้นผม ผมไปไม่ได้ บอกเลยไปไม่ได้แน่ เออ ไปแบบนี้ แบบนี้ ก็ เฮ้ย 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 เดี๋ยว อ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ยายเจ้าถึงตายแบบนี้ ฮะ เจ้าโกเมส ไม่ โอ้โห อะไรเนี่ย ฮอร์โมน ไอ้ จึง ได้ไปอีกหนึ่งอันฮะ <laughs> เอ้ย เออทางนี้ทางนี้ทางนี้ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่ารีบฮะ รีบไปก็เท่านั้น บอกตัวผมเองนะ คือ ผมเป็นคนเล่นเกมแล้วเวลาพอเราเริ่มเล่นเป็นเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว พอเริ่มเล่นเป็นเราก็จะพยายามเร่งตัวเองนะ ไม่รู้จะเร่งทำไม อ้าวเดี๋ยว อืม ไปยังไงล่ะทีเนี้ย อ่า กระโดดหมุน ผมจะกระโดดหมุนทำไมวะเนี่ย <laughs> นี่ไง <laughs> ได้แล้ว เออ จะหมุนให้มันยากทำไม เฮ้ย คิ้วใหญ่ แจ๋ว อย่างที่คิดไม่มีผิดเลย อืม ทาง แรงโดดไม่ถึงฮะ โทษที เอาไหม นี่ไง รอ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  กระโดดลงมา แล้วก็ไปเลย หนึ่งคิ้ว ครบแล้ว โทษนะฮะ เราได้ครบละ ที ทู คิว นี่ไง เออ โทษที เอ่อ สามสิบ คิว นะครับ สามสิบสอง คิว แล้ว ไหนทำได้ เอาล่ะ ทีนี้ไปเปิดประตู ที่ Ancient City ดีกว่า ไปเลยครับทุกคน ไม่รีรอแล้วนะฮะ คลิปอาจจะยาวนะฮะ แต่ว่าผม ผมอยากเปิดประตูนั้นมากเลย อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะจบหรือเปล่า หรือว่ามันจะยังมีอย่างอื่นให้ทำอีกนะฮะ แต่ตอนนี้คือ อ๋อ ตกใจ ตกใจว่ามันลอย ว่าแต่ประตูนั้นมันอยู่ตรงไหนล่ะ Ancient City อ่า Ancient City อยู่ตรงประตู ประตูอันนี้หรือเปล่าฮะ ประตู สิบหก อ่า ประตูสิบหก ประตูสิบหกเป็นอัน นี้ อ่า ที่นี่แหละ ที่นี่จะมีประตู ขึ้นยังไงเอ่ย ชึบ อ่า ไหนสิ อ่า นี่ไง อ่ะ เราไปลุ้นพร้อมกันนะว่าประตู สิบหก คิวนั้น จะมีอะไรให้เราค้นหา นี่ไง คุณนับ พร้อมไหมครับ ไปเลย นี่ เอาละ และนี่คือสิ่งที่เราไม่เห็น วิวิวิ อะไรเอ่ย สุดยอด Working Stargate และแล้วยังไงครับ โอ้โห อ่า เดี๋ยวนะ ผมว่ามันเข้าได้ นั่นไง เข้าได้จริงด้วย โอ้โห ผมนี่กลืนน้ำลายเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วไม่ แล้วไม่ใช่ โอ้แล้วอย่างยาวเลยทุกคน แล้วผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้หมุนหมุนหมุน ตาลาย อ่า ขนาดผมยังตาลายทุกคนนะ ระวัง ระวังด้วยนะฮะ อ๋อ เอาว่ามาสิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้ย เอาละทุกคน ทุกคนนะ ผมไม่สามารถกด อี เอส ซี ได้ฮะ แล้วตอนนี้คือ อ๋อ มัน มันสโลว์มาก เข้าใจความหมายของคำว่า Stargate เอื้อ เข้าใจความหมายของคำว่า Stargate เลยฮะ คือมัน มันน่าจะอยู่นอกดวงดาวอะทีเนี้ย โอเค ผมว่าผมเบรกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคนนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุยตรงจุด Stargate ด้วยกันนะฮะ ดนตรี ดนตรีก็ดังเหลือเกิน ฮะ เราไม่รู้นะครับว่านี่จะเป็นบทสรุปสุดท้ายของ เกม FEZ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ Stargate คืออะไรกันแน่นะฮะ เราจะมาดูกันใน part หน้านะครับ โอเคฮะ หากชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ ไม่ชอบกด dislike นะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย